สวัสดีค่ะ พบกับเจี๊ยบนะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยสาขารังสิตคลอง2ธัญบุรีนะคะ วันนี้นะคะมีโอกาสมาส่งมอบรถนะคะ ส่งท้ายปีเก่านะคะ ต้อนรับปีใหม่กันด้วยเลยเนาะคันนี้นะคะเป็นรถ Avanza ปี 2012 นะคะ เดี๋ยวนะคะจะขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้านะคะว่ามารับรถนะคะได้อะไรจากโชว์รูมเราไปบ้างนะคะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจีค่ะ
น้องจีคะเดินทางมาจากไหนคะ
ลำลูกกาคลอง2ค่ะ
แล้วทำงานอะไรอยู่คะตอนนี้
ค้าขายค่ะ
ค้าขายแล้วเพราะอะไรคะถึงได้เข้ามาที่โชว์รูมเรา
รถที่นี่สวยดีอะค่ะสภาพดีค่ะ
รถสวยใช่ไหมคะมีการรับประกันเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันที่เข้ามายื่นเอกสารจองรถจากไฟแนนซ์มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะฟรี
ไม่มีเลยเนาะแล้วได้โปรโมชั่นอะไรจากโชว์รูมเราไปบ้าง
ได้ส่วนลดแล้วก็เงินสดจำนวน40,000 บาทค่ะ
ได้ส่วนลดทั้งหมด 40,000 แล้วยังได้อะไรอีกคะ
ทีวีกลับบ้านค่ะ
เดี๋ยวเราไปจับกันเลยได้ทีวีช่วงเวลาลุ้นของรางวัลกลับบ้านนะคะมาเลยค่ะลุ้นเลย มาดูนะคะว่าลูกค้าจะได้รางวัลอะไรกลับไปบ้านนะคะ557นะคะ557 557นะคะเป็นทีวีนั่นเอง ได้ทีวีนะคะอีกหนึ่งเครื่อง 42 นิ้วกลับบ้านไปด้วยเนาะยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็สำหรับลูกค้าทางบ้านนะคะที่ทำงานเหมือนน้องจีนะคะที่อาชีพค้าขายนะคะผลอนุมัติกี่วันคะ
2-3 วันนะคะ
2-3 วันเองนะคะไม่เกินนี้นะอาชีพค้าขายใช้คนค้ำไหม
ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้คนค้ำด้วยนะคะก็สำหรับลูกค้าทางบ้านที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะสนใจนะคะทำอาชีพแบบน้องจีเขานะคะค้าขายนะคะไม่ต้องค้ำด้วยนะคะก็โทรมาสอบถามน้องจีได้นะคะว่าต้องเตรียมตัวเตรียมเอกสารอะไรถึงได้โปรโมชั่นแบบนี้ไปนะคะเบอร์ค่ะ
0928841822 ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเจี๊ยบก็ส่งมอบนะคะรถส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะต้องขอขอบคุณน้องจีมากๆเลยเนาะแล้วก็รับรถแล้วนะคะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะแล้วพบกันนะคะคลิปหน้าที่โชว์รูมตี๋รถสวยค่ะ